สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nymph Magician นะคะ พบกับทรายอีกแล้ว วันนี้ทรายจะชวนเพื่อนชาวราศีกรกฎนะคะ มาเปิดไพ่ในหัวข้อที่ว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ในช่วง สี่ เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้คือใครกันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเขาคนนี้เป็นใครนะคะ พระราชาถือไม้เท้า คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ หรือว่าราศีธนูก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนในชีวิตค่อนข้างมากนะคะ เขาจะเป็นคนที่คิดการไกล จะเป็นคนที่วางระบบชีวิตแบบสเต็ปนะคะ ไม่ชอบความผิดพลาดนะคะ เป็นคนเจ้าระเบียบคนหนึ่งชอบความเป็นผู้นำนะคะ ทำงานเก่ง อืม ในเมื่อเป็นคนเจ้าระเบียบ นั่นแหละ The Hangman ก็มักจะตามมานะคะ เป็นคนที่ อืม เป็นคนที่ไม่ค่อยยืดหยุ่นแล้วกันนะคะ เป็นคนที่เจ้าระเบียบ เป็นคนที่ไม่ค่อยยืดหยุ่น เป็นคนที่ยึดติดพอสมควรเลยนะคะ แต่ว่าจะทำอะไรต้องเอาให้ได้ อ่า นะคะ Strength เข้ามาประกบนะคะ คือเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูง เป็นคนฉลาดนะคะ ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ เขาต้องเป็นคนควบคุม คนคนนี้ต้องเป็นคนควบคุม หรือพูดง่ายๆต้องเป็นช้างเท้าหน้านะคะ เป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นช้างเท้าหน้า เป็นผู้ชายก็ต้องเป็นช้างเท้าหน้านะคะ เป็นคนที่ดูน่ากลัว ดูน่าเกรงขามนะคะ ไปไหนก็มีแต่คนแบบ มันเหมือนแผ่รัศมีความน่ากลัวออกมาอยู่นะคะ อืมพระราชาถือดาบจ้ะ เป็นคนดุเลยแหละนะคะ พระราชาถือดาบมาแล้วเป็นคนดุ เป็นคนเด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นคนเด็ดเดี่ยว และดูจากหน้าไพ่แล้วเขาน่าจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเพื่อนๆชาวราศีกรกฎของเราด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะได้เจอกับคนที่เป็นหัวหน้างานของเราก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนหัวหน้างานหรือดิวกันแล้วคือเป็นคนที่มีระดับสูงกว่าเรานะคะ หรือเป็นคนที่มีเหมือนกับทัศนคติต่างชาติต่างภาษากับเราก็ได้นะคะ วัฒนธรรมนะคะ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันด้วยก็ได้ อัศวินถือถ้วยเป็นคนที่คิดเยอะนะคะ เป็นคนที่จะทำอะไรลงมือทำอะไรแม้จะเป็นคนเด็ดเดี่ยวก็จริงแต่ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรนะคะเขาจะคิดเยอะคนคนนี้จะไม่ใช้ ความรู้สึกนะคะนำทางคนคนนี้จะเป็นคนที่ใช้ในเรื่องของเหตุผลและหลักความเป็นจริงนะคะในการนำทางทุกๆเรื่องเลย อัศวินถือดาบ เป็นคนกล้าสู้เป็นคนกล้าลุยนะคะเป็นคนไม่กลัวคน กล้าสู้กล้าลุยนะคะกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้ายหรือดี อ่าเรื่องร้ายหรือดีเนาะ สองไม้เท้านะคะเป็นคนทำงานเก่งนะตั้งแต่พระราชาถือไม้เท้าแล้วเป็นคนทำงานเก่งแล้วคนเนี้ยนะคะขึ้นอัศวินถือถ้วยอัศวินถือดาบแล้วมาสองไม้เท้าอาจจะทำงานที่ดีลเกี่ยวกับต่างประเทศด้วยก็ได้นะคะหรืออาจจะมีแนวโน้มเป็นคนต่างประเทศด้วยนะคะ ห้าดาบเป็นคนมั่นใจในตัวเองมากๆเป็นคนมั่นใจตัวเองเป็นคนมีอีโก้สูงนะคะมั่นใจในตัวเองแล้วบางครั้งเนี่ยใช้คำพูดก็ไม่ได้ถึงจิตใจคนอื่นเท่าไหร่นะคะมั่นใจในตัวเองเพราะว่าเขาเป็นคนเก่งไงเป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะคะ The Empress เป็นคนที่มีฐานะดีนะเป็นคนที่มีฐานะดีแม้ว่าจะเป็นคล้ายๆกับคนดุคนเจ้าระเบียบอะแต่ว่า ก็มีความความเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้นะคะเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนที่ ที่เหมือนกับ ชอบเกื้อหนุนญาติพี่น้องนะคะชอบเกื้อหนุนญาติพี่น้องครอบครัวนะคะ Temperance เป็นคนเอาแต่ใจ เป็นคนเอาแต่ใจและมักจะ ต้องการให้สิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวนะคะ เป็นไปอย่างใจของตัวเขาเองนะคะ The High Priestess อาจจะเป็นคนสวยจัดหรือหล่อจัดเลยนะคะเป็นคนที่สวยจนแบบสวยหรือหล่อมีมนต์เสน่ห์เป็นคนมีเสน่ห์ดูลึกลับนะคะ เอ่อบางคนเนี่ยอาจจะทำศัลยกรรมมาด้วยก็ได้นะคะอาจจะได้เจอคนที่ทำศัลยกรรมมาด้วย เอ่อ The Devil เหมือนเป็นคนที่ The High Priestess กับ The Devil ประกอบกันแบบนี้นะคะภายนอกดูเป็นคนบ้างานดูเป็นคนเนี้ยบดูเป็นคนเจ้าระเบียบแต่เขามีด้าน dark อีกด้านหนึ่งนะคะเรื่องเซ็กเรื่องบนเตียงบอกเลยว่าสุดๆถึงพริกถึงขิงเหมือนกันนะคะเรื่องเซ็กเรื่องบนเตียงแล้วก็เขาอาจจะไม่ชอบความสัมพันธ์ผูกมัด ชอบแค่เอ่อ friend with benefit นะคะเพราะว่า High Priestess กับ The Devil ขึ้นมานี่คือเรื่องกามอารมณ์ทั้งทั้งคู่เลยทั้งสองใบนะคะ ถ้าดีลกับเขาเนี่ยเขาอาจจะมีเกณฑ์ว่าอาจจะเป็นในแค่เรื่องเซ็กนะคะ Friend with benefit ก็ได้นะคะ มาดูสถานการณ์ระหว่างเพื่อนๆชาวราศีกรกฎของเรากับเขาคนนี้กัน สถานการณ์จ้ะ The Devil ขึ้นมาใบแรกเลย สถานการณ์ของกามราคะ กามอารมณ์ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ The Devil ผูกห่วงโซ่ด้วยเรื่องของการอารมณ์ความคลั่งไคล้ไหลหลง หลงไหลนะคะ กันและกัน หนึ่งดาบ หนึ่งดาบถ้าหากว่ามีใครคนหนึ่งนะเกิดจะจริงจังเริ่มที่จริงจังในความสัมพันธ์เนี้ยเริ่มลุกขึ้นมาจะจริงจังอ่ะ จะต้อง ต่อสู้หนักพอสมควรนะดาบอยู่ในหินเลยนะคะ อืม อาจจะต้องพยายามหนักหน่วงนะคะ อืมจริงๆด้วยนะเพราะมันมีจะจะมีฝ่ายหนึ่งอะพยายามที่จะ ตาม take care ดูแลเอาใจใส่หกถ้วยพยายามง้องอนนะคะ พยายามให้เขาอยู่กับตัวเองนะคะพยายามให้เขาหรืออาจจะเป็นเพื่อนๆก็ได้อยู่กับตัวเอง The Tower เป็นความสัมพันธ์ที่รุนแรงซับซ้อน เป็นอยู่ในแบบอารมณ์ของ ความความรู้สึกรุนแรงอะค่ะรักแรง คลั่งไคล้แรงนะ สามถ้วยในความคลั่งไคล้แรงอะก็รู้ด้วยนะว่าไม่ได้มีแค่ สองคนนะคะในความสัมพันธ์ไม่มีสองคนแล้วก็รู้ตั้งแต่แรกด้วยนะคะว่าอยู่ในสถานะไหนไม่ได้อยู่ในสถานะสองคนนะคะ พระราชินีถือไม้เท้า มีหนึ่งคนล่ะค่ะที่ค่อนข้างคิดไปเอง คิดไปเองหวังลมๆแล้งๆที่จะให้มันเป็นจริง บอกเลยว่าเหมือนความแบบ หวังลมๆแล้งๆจริงๆนะ อืม The Strength นะคะ แต่มันก็ตัดกันไม่ค่อยขาดนะเพราะว่าฝ่ายที่มันจะมีฝ่ายที่ชอบควบคุมอยู่นะคะตัดไม่ขาดเหมือนราชสีห์ตัวนี้ที่ไม่ยอมไปจากพระราชินีนะคะ แม้จะมีความทุกข์ความเศร้าแค่ไหนนะคะ ห้าถ้วยเห็นไหมคะในเรื่องของมือที่สามความผิดหวัง ความท้อแท้นะ ความผิดหวังความท้อแท้ สิบไม้เท้า ความหนัก ในความสัมพันธ์ ความเหนื่อย ความต้องอยู่ในเรื่องของการต่อรองในความสัมพันธ์นะคะ มันก็ต้องต่อรองอยู่แล้ว ในเมื่อไม่มีไม่มีแค่สองคนก็ต้องต่อรองหรือยื้อยุดกันไว้ เพื่อให้อยู่ด้วยกันนะคะ เพื่อให้ไม่ไปไหน อย่างน้อยเป็นความสัมพันธ์ไม่เปิดเผย แต่ฉันขออยู่ในชีวิตของคุณนะคะ ประมาณนี้เนาะ The Fool แต่ว่ายังไงก็ตามเนาะ เออ อย่าไปยึดไว้นะ อย่าไปยึด อย่าไปยึดถือความสัมพันธ์นี้ไว้ The Fool ถ้าอยากอยู่ด้วยนานๆต้องให้อิสระแก่เขา อืม นะคะ หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยขึ้นมามองว่ามันเป็น มันเป็นแค่ การได้มีโอกาสได้ทำความรู้จักในความสัมพันธ์นี้ แต่มันไม่น่าที่จะเดินต่อไปได้นะคะ ไม่มีความรู้สึก ที่ ที่จะจริงจังอะในความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกมันมีฝ่ายหนึ่ง ที่กุมเกมมากๆ และอีกฝ่ายหนึ่งที่ ที่พร้อมจะถวายหัว หึงหวง ถวายทุกอย่างให้กับความสัมพันธ์นี้ มีความหึงและหวงและไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมปล่อยวางเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อันนี้ก็จะ เป็นพลังงานรวมเนาะ แล้วก็พลังงานระหว่างเพื่อนๆกับเขาอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ส่วนการทำนายวันนี้ก็จะเป็นแค่พลังงานรวมนะคะ ภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ฟังเพลินๆกันไปนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพ ก็ทักทายมาได้ที่เพจ Nymph Magician มนนางไม้ หรือว่า Line แอดที่ทรายทิ้งไว้ให้ด้านล่าง แล้วก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปของช่อง Nymph Magician ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะคะ คอมเมนต์ดีๆที่มีให้กันทรายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ